กลับมาอีกครั้งนะฮะ วันนี้ last resort ไปลงดันกันนะฮะ กิลมีแค่สองคนนี่แหละ อ่ะ ลงดันกันสองคน ขำๆนะฮะ กับ DRAGONICA ก็กำลังจะเลิกเล่นนะฮะ กำลังจะย้ายไปสิงอยู่ไอเกมอะไรวะ เอ็กซ์ เอ โอ ซี อ่ะ เป็นเกมใหม่จริงๆแล้วทำมาตั้งแต่แปดปีที่แล้วนะฮะ แต่เพิ่งเข้าไทย DRAGONICA นี่จริงๆเราก็มาเล่นรอขำๆเฉยๆนะฮะ ลงดันขำๆให้ดูความโหดของ Archer เออไม่ใช่ได้เป็น Hunter แล้วนะฮะ จริงๆเป็น job ที่ชอบมากเลยแม่งรู้สึกมันแรงอ่ะ แล้วมันหลอยอ่ะ ขำๆเลยนะฮะ แล้วมันมีไอ้นี่ด้วยท่า moonwalk ไอ้ห่าชอบที่หายิงยิงเสร็จถ้าเข้าไปเข้าไปใกล้ๆเกินไปกับ moonwalk หนีออกมาข้างหลังได้นะฮะ เพื่อนจะชอบด่าว่าแม่งทำล้ม มัน skill กูอะทำล้มมาดีนะฮะ ซ้ำต่อกันได้เยอะแยะ ของของอุยจิเขาเล่นเป็น Knight Knight ก็เอาค้อนทุบพื้นได้นะฮะ combo ต่อเนื่องกันดี มีสัตว์เลี้ยงกริฟฟอนตัวใหญ่นะฮะ อุตส่าห์เติมตังไปซื้อสัตว์เลเวลสี่สิบมาไว้ด้วยความไม่รู้ แม่งไม่โตฮะ สัตว์เลเวลสี่สิบแม่งตัวเล็กอยู่อย่างนั้นแต่เลเวลสี่สิบนะ แต่ตัวเล็กอยู่อย่างนั้นไม่โต จนต้องเอาไอ้เนี่ยไอ้ตัวเป็นมันเป็นไข่ที่ได้จาก quest มั้งไปฟักออกมาเป็นกริฟฟอนไม่ชอบเลย กริฟฟอนแม่งแม่งเพิ่ม intelligence รู้สึกว่าธนูจะไม่ได้ใช้นะฮะ ธนูน่าจะเป็นเป็น physical นะฮะ คงน่าจะต้องใช้เอ่อ strength combo set นี่ก็เกมนี้ตั้งตั้ง macro ได้ในในตัวเกมเลยนะฮะ เล่นง่ายๆกดปุ่มเดียวแม่งยิงเอง ตั้งให้ดีก็พอ ตั้งไม่ดีจะเปลือง mana มากๆ เกมนี้ชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันมันซ้ายขวาอย่างเดียวเลย มันสามมิติแบบไม่ครบอ่ะ ยิงซ้ายยิงขวาแม่งเล่นง่าย ไม่ต้องเล็งอะไรมากนะฮะ และเราก็ยาวไป เป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากอะลงดันทำ quest อยู่งั้นนะก็กิลก็ยังไม่ใหญ่อะตัวก็ยังไม่เทพนะฮะทำอะไรไม่ได้เลย ลงดันเนียนๆทั้งวัน อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือตัวมันแบบน่ารักอะหน้าตาน่ารัก ตอนนี้ เดอะเกรท กลายเป็นนกอินทรีที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ดีมันก็เปลี่ยนหน้าเป็นนกอินทรีเฉยเลย เราใส่ของแคสทับไว้นะ เราใส่หน้าไอหัวนกเพนกวินทับไว้นะ แต่ไม่รู้ทำไม สักพักหนึ่งมันก็เปลี่ยนเป็นอินทรีเหี้ยเนี่ย ไม่เท่เลยไม่ชอบ ดันก็ค่อนข้างยาวนานนะฮะ หลายนาทีอยู่เหมือนกัน ไปลูก อินทรีตะลุยโลกฉลาม นี่เพิ่งได้ท่าใหม่มายิงดอกเดียวแต่โคตรแรง ทีละสองพัน หรูเลยเอาไว้ยิงบอส แต่มันกว่าจะยิงได้ต้องชาร์จนานหน่อยนะฮะ บอสจระเข้นี่แม่งเจอแบบบ่อยมากอะเพราะว่าลงดัน แบบนี้ค่อนข้างบ่อย quest quest เยอะ เนี่ยอันนี้อันนี้ดอกเนี้ยทีละสองพันสวยงาม skill ที่โหดโปรดสุดของ hunter นะฮะ คือปาหนังสือออกไป <laughs> แล้วไปแม่งไปโดนไปโดนพวกมอนแม่งก็ยืนมึนยืนงงกันอยู่อย่างนี้ ชอบที่หายเลยปาหนังสือใส่หัว แต่หลักๆก็ยังใช้ skill ของ Archer อยู่ เพราะว่ามันค่อนข้างโหดตีหมู่ด้วย ตอน พี วี พี ก็ใช้งานได้ดีนะฮะ แต่ว่า พี วี พี แล้วไม่รู้เป็นอะไร พี วี พี ไปสักพักมันขึ้นว่า draw มันขึ้นว่าเสมอ โคตรงงเลยนะฮะ ลองต่อยกันเองดูแล้วแม่งเสมอคืออะไรวะ บางทีแบบ สองสาม วิอ่ะ ยิงยิงกันแป๊บเดียวอ่ะ แม่งขึ้นเสมอเว้ย งงชิบหาย จระเข้ม่วงนี่ก็ ค่อนข้างตายยากพอควรนะฮะ มีมีท่าที่ตีเราแรงๆด้วย แต่ส่วนมากเกมนี้เล่นคือก็ไม่ต้องหลบอ่ะ โดนตีก็โดนตีไป ก็ตีสวนไปขำๆ เลือดไม่ค่อยหมด บอสยังกากๆอยู่ มันเหมือนเป็นดันแรกๆอ่ะ เลเวลยี่สิบหกเองนะฮะ ไอ้เหี้ยฮุก พังซะแล้ว นกแบกไปอีก ลุ้นของรางวัลกันหน่อย เสร็จแล้วแม่งนี่บั๊กหรือเปล่า ทำไมมันมีมันมีมาอีกวะ อันนี้อาจจะเป็นเกมอาจจะบั๊กหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แต่มันมีฮุก เกิดใหม่มาไอ้เหี้ยกัปตันเมื่อกี้ จระเข้ม่วงอะ เออเหอของอะไรเนี่ย เหี้ยธนูนี่ยิงปูเอาก็ได้ไม่ใช่วะ ของเต็มอีกไอ้สัตว์ ปัญหาของเต็มน่าเบื่อมากนะฮะต้องทิ้งของแบบ บางทีของใช้ของจำเป็นก็ทิ้งแม่ง อันนี้ก็น่าจะทิ้งยาซะละมั้งเนี่ย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปยิงไอ้ตัวเกิดใหม่หน่อยนี่แม่งยืนให้ยิงเฉยๆเว้ย ไม่ทำอะไรเราเลยยิงดิงั้นน่ะ สบายๆขำๆเลยนะฮะ อ้าวมันยืนเฉยจริงเว้ยเฮ้ยมันเป็นบั๊กเกมหรือเปล่าหรือว่าอะไร เกิดมาให้ตีเฉยๆซะอย่างนั้นน่ะ ตีจบได้ของปะวะ เออมันก็ยืนนิ่งดีนะให้ตายเถอะโรบิน เอ็ม พี หมด เอ็ม พี หมด ตายสองรอบมันไปไอ้จระเข้ม่วงเอ๋ย แล้วก็ไม่มีของนะฮะ เออก็งงดีว่ะเฮ้ย โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ